TRD Sportivo นะครับ นี่คือ Toyota Fortuner 3.0 TRD นะครับ คันนี้เป็นขับ 4 4 Wheel ด้วยนะครับ ใครที่ตามหา Toyota Fortuner ราคาดีๆได้ตัวท็อป ได้ชุดแต่ง TRD และที่สำคัญขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อด้วยนะ ใครตามหาอยู่นะครับ บอดี้สีขาวสวยๆแบบนี้จัดมาให้ 1 คัน ราคาเสนอขายนะครับ เพียงแค่ 559,000 บาท ไฟแนนซ์ยังจัดได้อยู่นะครับ ถ้าตามหาตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Mac รถ SUV รถครอบครัวนะครับ นี่จัดมาให้อีกหนึ่งคันนะครับ ใครที่ชื่นชอบนะกับ Fortuner นะครับ คันนี้เป็น Fortuner 3.0 ตัว TRD Sportivo นะครับ บอกเลยว่าสวยน่าใช้นะครับ ผมเป็นรถปี 2012 นะครับ แต่ว่ายังน่าใช้อยู่นะ ออปชั่นฟังก์ชันเนี่ยให้มาครบเลยนะครับ ได้ชุดแต่ง TRD มารอบคันด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้พาไปชมกันแบบจัดเต็มเลยนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปดูคลิปด้วยกันนะ ผมฝากกดติดตามนะครับ ช่องนี้เลยนะครับ รถ SUV รถครอบครัวนะครับ รถตู้ VVIP ผมจะนำมาอัปเดตให้ดูสม่ำเสมอเลยนะครับ Fortuner คันนี้นะครับ ได้บอดี้สีขาวด้วยนะ สวยมากนะครับ อยากให้มาดูคันจริงนะ จะบอกว่าคันจริงเนี่ยงานดีงานเนี้ยบมากนะครับผมแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าป้ายทะเบียน 6677 นี้ไม่ได้ให้ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวสลับป้ายให้แล้วก็จะบอกก่อนนะครับว่าถ้าอยากได้ ทำเฮือนก่อนนะครับ เพราะว่าป้ายมันเป็นป้ายประมูลนะมันค่อนข้างจะมีราคานะครับ เดี๋ยวมาคุยกันก่อนได้นะครับ สวยนะครับโฉมนี้เป็นโฉมแชมป์นะครับ ที่สำคัญคันนี้ขับ 4 ด้วยนะครับ ผมขับ 4 ด้วยนะน่าใช้นะครับ รูปร่างสวยอยู่แล้วนะครับ นี่มาพร้อมจมูกด้านหน้าใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ผมมาดูข้างหน้านะ โครเมียมชิ้นใหญ่ๆนะครับ เงาสวยวับเลยนะครับ โลโก้โตโยต้ายังเงาวับอยู่นะครับ ไม่มีหลุดลอกเป็นโครเมียมสวยๆนะครับ ไฟหน้านะครับได้เป็น multi reflector มาพร้อมไฟโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ได้ในส่วนของไฟตัดหมอกคู่หน้าให้มาครบๆเลยนะครับ มีจมูกช้างมาให้ด้วยนี่ เผื่อใครใช้งานนะ ผมจะบอกว่าจริงๆอ่ะ เดิมๆของรถมันไม่มี แต่ว่าลูกค้าทุกคนที่ออก Fortuner จากป้ายแดงอ่ะจะต้องขอให้เซลล์ติดให้ทุกคนเลย เพราะว่ามันช่วยได้เยอะรถมันเป็นรถที่ขนาดมันไซส์ใหญ่ นะครับ ตัวถังใหญ่แล้วก็มันสูงนะครับ เวลาจอดเทียบข้างฟุตบาทอะไรพวกนี้นะครับ มันจะมองไม่ค่อยเห็นตัวขอบล้อนะครับ มันทำให้บางครั้งเนี่ยแม็กยางไปขูดกับขอบฟุตบาทบ่อยนะครับ การมีจมูกช้างแบบนี้มาให้นะ บอกเลยว่ามันมองเห็นหมดเลยนะครับ สวยนะครับ และใช้งานได้ดีด้วยนะ แม็กลายสวยนะครับ มาพร้อมโลโก้ TRD นะครับ นี่เห็นไหม แม็กก็เป็น TRD นะครับ ตัวโลโก้ก็เป็น TRD นะครับ สวยนะแม็กแบบนี้มีให้เฉพาะตัว TRD Sportivo นะครับ มาพร้อมดิสเบรกครบๆเลยนะครับผม ยางสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ ได้เป็นยางปี 2023 ยางยังใหม่อยู่เลยนะครับ ดอกยางบอกเลยว่าใช้งานยาวๆได้เลยนะครับ บันไดข้างติดมาให้ได้เรียบร้อยนะครับผม คนตัวเล็กนะครับ เด็กๆ หรือผู้หญิงเนี่ย ขึ้นลงรถก็สะดวกสบายนะครับผมในส่วนของกระจก มองข้างจะเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะครับ มาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวเลยนะครับ มือจับเป็นโครเมียมทั้ง 4 บานเลยนะครับ นี่ โอ้โหเนี่ยสติ๊กเกอร์ตัว TRD Sportivo นะสวยมากนะครับ นี่ข้างในนะครับ เป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ สวยนะสภาพเบาะยังสมบูรณ์อยู่นะ ผ่านกาลเวลามานะครับ นี่ปี 2012 นะครับ ปัจจุบันปี 2025 นะ แต่ว่าดูนะการดูแลรักษารถของเจ้าของเดิม เรียกได้ว่าดูแลมาดีมากนะครับรถเห็นไหมตัวรถเนี่ยสวยนะครับ โอ้โห ค่อนข้างครบนะ แต่แบ็คให้คู่หน้ามานะครับ ผมอันนี้ช่องเก็บเอกสารนะ คู่มงคู่มืออยู่ครบหมดนี่ช่องวางแก้วน้ำมีให้นะครับ สวยนะ ด้านข้างนะครับนี่ที่วางแก้วน้ำนะครับ มือจับตรงนี้จะเป็นลายเหมือน Kevlar หน่อยนะครับ ในส่วนของตัวบอดี้รถนะครับ ให้ดูโครงสร้างหน่อย นี่ สวยใสนะครับ ผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับผม ตรวจรถให้ทุกคันนะครับ ก่อนส่งมอบนะ ตัวน็อตเห็นไหมครับ ไม่มีขยับเขยื้อนนะสวยๆเลยนะครับผม คันนี้นะครับ น่าจะมีเก็บสีมาบ้างนะครับ เนื่องจากว่ารถมันปีค่อนข้างจะลึกนะ ผมมองว่ายังไงมันต้องมีเก็บสีมาบ้างนะ แต่ว่าถ้าดูจากโครงสร้างเนี่ย ผมมองว่าเป็นโครงสร้างเดิมอยู่นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ รถเนี่ยเรารับประกันให้นะครับ ระบุในสัญญาให้นะครับไม่มีชนหนักมีความจมน้ำแน่นอนนะครับในข้างในสวย แล้วดูเนี่ยเบาะ ตรงนี้พับลงมาได้นะครับ เป็นที่วางแขนนะครับบุหนังสภาพยังดีอยู่นะครับ ตัวเบาะเนี่ยนะครับ จะมีคำว่า TRD Sportivo ให้ทุกที่นั่งเลยนะครับเห็นไหม มองเห็นไหม TRD Sportivo นะครับ สวยครบๆนะ จริงๆก็เบาะยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ มาพร้อมพรมกระดุมมาให้รอบคันเต็มคันเลยนะครับ มาให้รอบคันเต็มคันนะ กระจกรอบคันบานใหญ่นะครับ นั่งข้างในไม่มีอึดอัดแน่นอนนะครับ โปร่งโล่งสบายดูวิวทิวทัศน์ได้สวยๆเลยนะครับ เวลาเดินทางไปท่องเที่ยวนะ ฝาท้ายคันนี้นะครับผมสภาพสมบูรณ์นะครับ โลโก้ Fortuner ยังอยู่เงาๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เครื่องยนต์รหัสเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ตัวนี่ TRD Sportivo นะครับ ฝาท้ายเป็นแบบดึงปกติอยู่นะครับ แต่มีเสียง SR เล็กน้อยนะครับผม รถน่าจะจอดนานหน่อยนะครับ ก็เลยมีเสียง SR บ้างนะครับ ตามบริเวณโช้คนะ เดี๋ยวให้ช่างจัดการให้นะครับ ให้ดูโครงสร้างกันก่อนนี่ รถโครงสร้างสวยๆผมมีให้เสมอนะครับพี่ๆ นี่ตัวน็อตต่างๆนะ ส่วนตัวมองว่ามัน10รถ13 ปีนะครับผมสภาพได้อย่างเงี้ยผมมองว่าสวยนะ มีเสียงเอสอาร์หน่อยเดี๋ยวให้ช่างจัดการให้นะครับไม่ใช่เรื่องใหญ่ มาดูนะรถ รวมๆ ภาพรวมนะค่อนข้างสวยนะครับค่อนข้างน่าใช้น่าขับ ใครที่หาตัว รถ7ที่นั่งเนาะที่แบบว่าออปชั่นดีๆนะครับปีไม่ได้ลึกมากจะไฟแนนซ์ได้อยู่นะ ดูครับเบาะเป็นแบบไฟฟ้านะครับผม พวงมาลัย multifunction ซ้ายขวาเลยนะครับมาพร้อม cruise control ด้วยนะครับนี่ กระจกปรับพับไฟฟ้านะครับผมโอ้โหให้มาครบหมด เข้ามาข้างในนะครับรถนี่โอ้โหสะอาดสะอ้านและดูสวยงามมากๆนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนิดนึงนะครับ นี่เครื่องฟิตอยู่แล้วนะครับชึบเดียวติดนะจอดรถกลางแดดเดี๋ยวมาดูกันว่า นานไหมนะครับรถจะเย็นนะเดี๋ยวเปิดแอร์ก่อนนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับนี่ เป็นแอร์ดิจิตอลแอร์ออโต้ด้วยนะโอ้โห นี่รถปี 2012 นะครับแต่ว่าให้ฟังก์ชันมาค่อนข้างล้ำเลย นะครับรถปี 2025 บางคันยังไม่ได้ให้แอร์ออโต้มาเลยนะครับ navigator ไม่มีให้คันนี้มีให้ด้วยนะครับนี่ ข้างในสวยนะครับพวงมาลัยก็สภาพสมบูรณ์อยู่นะโลโก้โตโยต้าไม่มีหลุดลอกนะครับ ควบคุมเครื่องเสียงวิทยุนะครับนี่ควบคุมความเร็วรถได้นะครับที่พวงมาลัย คันนี้น้ำปัดเดินไม้แสงสีสวยดีนะครับไม่แสบตาไม่แยงตาเวลาขับกลางคืนแน่นอนนะครับในส่วนของเลขไมล์คันนี้โอ้โหมองไม่ค่อยเห็นนะเดี๋ยวให้ดูในนี้ดีกว่านะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 248,000 โลโอ้โห ไมล์นะครับ อาจจะดูสูงนิดนึงนะแต่รถมัน 13 ปีนะครับรถ 13 ปีใช้มา 240,000 เฉลี่ยปีหนึ่ง ประมาณนะ ประมาณ 20,000 โล ไม่ถึงด้วยนะครับ ผมมองว่าถ้ารถเนี่ยมันเฉลี่ยใช้งานไม่ถึง 20,000 โลผมมองว่ามันไม่ได้ใช้เยอะนะแสดงว่ารถเนี่ยใช้ตลอดนะครับหมายถึงว่า มันไม่ได้จอดนะมันใช้ตลอดนะครับรถที่ใช้งานตลอดนะเครื่องยนต์จะฟิตนะครับผมรถที่ใช้งานเครื่องยนต์จะฟิตนะแต่ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเขม่า นะครับทำให้มีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์นะแต่คันนี้ใช้งานตลอดนะ แต่ว่ามามันเยอะราคามันก็ดีนะด้วยความที่เขาเป็น Sportivo นะแล้วก็ขับสี่อะ ราคามันแค่559อ่ะผมมองว่าราคามันสวยนะ สำหรับราคานี้ในตลาดนะพี่ๆลองมาดูก่อนได้นะผมมองว่าราคาในตลาดเนี่ยหายากนะครับสำหรับราคานี้นะข้างในตกแต่งเป็นลาย Kevlar นะครับสวยๆเลยจอ touch screen ได้นะครับผม นี่มี navigator มาให้ด้วยนะครับเป็น navigator โรงงานนะพร้อมนำทางนะครับผมนี่อันนี้เป็นของโตโยต้านะครับอันนี้ของโตโยต้านะไม่ใช่ว่าเปลี่ยนมาใหม่นะครับ แอร์ออโต้สวยๆเลยนะครับนี่โอ้โหการเลื่อนถลายมีให้ด้วยนะโอ้โหช่องจุดบุหรี่นะครับช่อง 12 โวลต์มีให้นะครับสามารถซื้ออุปกรณ์เชื่อมต่อมาได้อันนี้เป็นตัวในการใช้ในการขับเคลื่อน4ล้อเนาะ ช่องเก็บเอกสารด้านข้างนะครับเก็บวัตถุเก็บอะไรได้หมดนะครับช่องไม่ได้ใหญ่มากนะก็แต่ว่าเก็บของกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆได้หมดนะครับ ให้ดูความสมบูรณ์ของตัวฝ้าหน่อยดีกว่านี่เห็นไหม สวยนะครับกระจก ครบๆนะอันนี้เป็นช่องเก็บแว่นกันแดดนะครับผมเก็บได้ นะครับระบบไฟ ปกติดีนะครับกระจกฝั่งนี้ไม่ได้มีให้นะครับมีที่คาดมีที่เก็บเอกสารให้พวกบัตรขับขี่อะไรก็ได้หมดเนาะ ข้างในก็สวยนะครับเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังก็จริงนะแต่ว่าเขามีการทำรูๆที่เบาะครับก็ช่วยเรื่องของการระบายอากาศได้นะครับเวลาใช้งาน นั่งไปนานๆมันจะไม่แบบเขาเรียกว่าอะไรหลังมันหลังไม่เปียกนะครับ ผมมองว่ายังสวยอยู่นะสำหรับรถปี 2012 นะครับ Fortuner น่าใช้ด้วยนะครับ มั่นใจนะครับมั่นใจในแบรนด์ Toyota นะก็ใช้ดีด้วยนะครับเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องบ้างดีกว่าเนาะว่า รถมันผ่านมา 13 ปีแล้วนะครับเจ้าของเขาดูแลมาดีหรือเปล่านะครับ พอมาต่อกันที่บริเวณห้องเครื่องนะครับโอ้ฝาครอบเครื่องยังสวยงามอยู่นะครับฝาครอบเครื่องยังสวยงามอยู่นะมีอันนี้พวกนี้เป็นคราบที่ เนี่ยเวลาคนปิดฝาลงมันจะมีพวกพลาสติกใช่ไหมพลาสติกซีลนะครับมันมีคราบบ้างนะครับมีเทอร์โบมาให้1ลูกนะครับแล้วก็ดูข้างในนะ สะอาดนะครับผมไม่มีคราบน้ำมันนะรอยแต้ม QC อยู่ครบหมดเลยนะครับกับรถ 13 ปี นะโอ้โหเหลือเชื่อนะครับ เห็นไหม นี่คือรถที่ดูแลมาดีนะครับให้ดูนะเนี่ยพวกโครงสร้างนะครับตัวเพจ นะครับ คานสวยๆนะครับเลข number ตอกอยู่ครบหมดนะครับ ให้ดูเนาะฝากระโปรงก่อนนะอันนี้ไม่มั่นใจว่าเป็นคราบหรือเป็นรอยไขนะเป็นรอยไข นะครับน่าจะมีเก็บงานที่สีฝากระโปรงบ้างนะครับผมมองว่าเรื่องปกตินะรถ 13 ปีนะครับมีเก็บสีเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะแต่ว่ารอยซีลเนี่ยมันยังเป็นรอยซีลเดิมๆจากโรงงานอยู่นะครับ น่าใช้สวยนะครับผมผ่านกาลเวลามานะครับบอกเลยว่าทำอะไร Fortuner ไม่ได้เลย อยากให้มาเห็นตัวจริงอยากให้มาลองสัมผัสอยากให้มาลองขับกันดูก่อนนะครับผมรถสวยขนาดนี้กับราคาดีๆด้วยนะครับขับเคลื่อน4ล้อพร้อมใช้ นะครับใครบ้านอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมมองว่าเนี่ยตอบโจทย์เลยนะครับเดินทางไกลก็สะดวกสบายพาครอบครัวท่องเที่ยวขึ้นเหนือล่องใต้สบายๆนะครับผมหรือว่าจะพาไปลุยๆนะคลองมะดุงคลองมะเดื่อไปได้หมดแน่นอนนะครับผม คันนี้นะครับราคาเสนอขายมีครั้งหนึ่งนะครับ 559,000 บาทนะครับซื้อสดก็คุ้มสุดๆเลยนะครับและจัดไฟแนนซ์ก็ยังสามารถทำได้อยู่นะครับบอกเลยว่าปี 2012 นะ ถ้าไม่ใช่ Toyota Fortuner นะครับถ้าเป็น 7 ที่นั่งแบรนด์อื่น นะถ้าไม่ใช่ Fortuner เนี่ยอาจจะจัดไฟแนนซ์ได้ไม่เต็มนะครับแต่อันเนี้ยบอกเลยว่าจัดได้เต็มแน่นอนนะครับ 094-885-0526 นะครับเบอร์ด้านล่างซ้ายมือของพี่สามารถ add ไลน์หรือว่าโทรหาผมก็ได้นะครับ24 ชั่วโมงนะไม่หลับผมรับสายแน่นอนนะครับก่อนจากไปวันนี้ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับรถ SUV รถครอบครัวรถตู้ VVIP นะครับมีคันไหนเข้ามาใหม่นะครับผมจะมาอัปเดตให้ดูก่อนคนอื่นเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบพระคุณที่ดูมาจนจบนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ